พี่โอ๋สวัสดีครับน้องหลิวครับพี่
ฮัลโหล เหลวเดี๋ยววันนี้พี่เรียกประชุมทั้ง3-4 จังหวัดเลยพอดีพี่เพิ่งเสร็จภารกิจ ครับสวัสดีครับครับน้องหลิวสื่อข่าวและพี่น้องประชาชนที่รับฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจากคดีนี้ที่สื่อมวลชนได้นำเสนอว่ามี นางสาวแอมเนี่ยครับที่ก่อพฤติการขึ้นมาหลายพื้นที่ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 7ตรงนี้ท่านพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านผู้การตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้พลเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับเป็นผู้รับอำนวยการชอบพื้นที่ในภาพรวมทั้งหมด ได้ท่านได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาค 7เร่งรัด คลี่คลายคดีนี้ให้กระจ่างเพื่อปราศจากข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ผมได้ออกคำสั่งตั้งคณะทำงานพนักงานสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรภาค 7โดยมอบหมายให้ท่านพลโทบุญยฤทธิ์รอดมาที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานผู้สมุพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติควบคุมการสืบสวนมอบหมายให้พลตรีอุทัย กวินเดชชาธรเนี่ยรองผู้การฝ่ายสอบสวนควบคุมการสอบสวนในคดีนี้วันนี้ผมจะเรียกประชุมทั้งทีมพนักงานสืบสวนและสอบสวนของตำรวจภูธรภาค 7ทั้ง4จังหวัดที่มีคาบเกี่ยวกันนะครับเข้ามาประชุมที่ตำรวจภูธรภาค 7เพื่อ รวบรวมสรุปเรื่องทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งคดีนี้ซึ่งเป็นข่าวแล้วว่าทางพนักงานสอบสวนกองปราบเนี่ยได้ออกหมายจับแล้วก็เมื่อวานได้มีการควบคุมตัวนางสาวแอมได้แต่อย่างไรก็ตามนะเป็นคดีล่าสุดนะครับ จากพฤติการในการสืบสวนตามที่ สื่อมวลชนได้นำเสนอไปหรือตามที่ท่านรองผบ.ตร.ได้สั่งการมาเนี่ยขณะนี้ภาค 7เนี่ยได้มีข้อมูลกำลัง เร่งรัดฝ่ายสืบสวนรวบรวมข้อมูลรวมทั้งพนักงานสอบสวนและวันนี้ในทางตำรวจภูธรภาค 7จะเปิดศูนย์รับเรื่องนี้โดยเฉพาะว่าหากมีผู้เสียหายในพื้นที่ภาค 7ที่ท่านมีพฤติการอย่างนี้โดยคนเหล่านี้เข้าไปหลอกลวงหรือเข้าไปประทุษร้ายต่อทรัพย์หรือเข้าไปได้ตีสนิทท่านแล้วพฤติการที่น่าสงสัยอย่างนี้ให้ท่านมายื่นเรื่องหรือร้องมาได้ที่ศูนย์รับเรื่องราวของภาค 7เราจะเปิดเฉพาะช่องนี้โดยเฉพาะทั้งทางด้านโซเชียลทางอะไรนะผมมอบหมายให้ทางฝ่ายอำนวยการดำเนินการ เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนกับพี่น้องประชาชน และน้องๆสื่อมวลชนเลยว่าคดีนี้เนี่ยเราตำรวจภูธรภาค 7เนี่ยซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนพื้นที่รับผิดชอบโดยตรงในการร้องทุกข์ในคดีที่เกิดขึ้นล่าสุด เราก็ได้ทำงานร่วมกันกองบัญชาการสอบสวนกลางมาโดยตลอดและภายใต้การอำนวยการควบคุมของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับตรงนี้ส่วนในฐานะภาค 7เนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่เป็นเจ้าภาพหลัก ในพื้นที่ที่ต้องขับเคลื่อนในทุกคดีที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยเรามีข้อมูลทั้งหมดแต่อย่างไรก็ตามเพื่อให้มีประเด็นต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์เราจะนำทุกพื้นที่ มา รวบเป็นต่อจิ๊กซอว์นะครับว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ยมีกี่รายตามที่สื่อเสนอว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ10รายและมีผู้บาดเจ็บด้วยตรงนี้นี่คือส่วนหนึ่งที่ทางเราทราบแต่อย่างไรก็ตามมันอาจจะมีมากกว่านี้นะครับไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นภรรยาของข้าราชการตำรวจในภาค7เราถ้ามีพยานหลักฐานถึงอย่างไรถึงใครทั้งหมดเราจะดำเนินคดีทุกรายและจะให้ความเป็นธรรมกับญาติผู้เสียชีวิตที่ผมเรียนอยู่เสมอว่าเราจะคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนหรือผู้เสียชีวิตทุกรายอันนี้เรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนและน้องๆสื่อมวลชน เพื่อทราบครับอันนี้ครับผมขอกลับเรียนยืนยันอีกครั้งครับหลิวครับ
ครับ พี่โอ๋ครับแล้วณปัจจุบันเนี่ย อดีต แฟนที่เป็นข้าราชการตำรวจตอนนี้ทางผู้บัญชาการดำเนินการยังไงครับ
ครับผมเรียนเลยว่าผมได้สั่งตั้งแต่วันที่มีการร้องทุกข์ว่าเขาติดญาติติดใจในพื้นที่สภ.บ้านโป่งผมได้สั่งการพล ทางของผู้การราชบุรีนะให้ใช้อำนาจทางปกครองให้ย้ายออกนอกพื้นที่ไปก่อนขณะนี้ได้มีคำสั่งย้ายไปเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวในพื้นที่ของบ้านโป่งนะครับแต่ไหนก็ตามถ้าหากเรามีการสืบสวนรวบรวมถึงว่า
อื ม
อดีตสามีหรืออดีตภรรยาสามีเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเราก็ดำเนินการทั้งด้านปกครองวินัยและอาญาแต่ตรงนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องเขาด้วยในส่วนนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ผมเรียนยืนยันว่าเราจะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะเพราะผลการตรวจนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเราสามารถพิสูจน์ได้ในทุกคดีอยู่แล้วในเรื่องนี้ครับ
อืมแสดงว่าณปัจจุบันนี้ทาง ท่านผู้บัญชาการแล้วก็ตำรวจภูธรภาค 7เนี่ย พร้อมดำเนินการทุกมิติถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับพร้อมให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายและจะคืนความเป็นธรรมให้กับญาติผู้เสียชีวิตทุกรายฮะแล้วคดีนี้เราตั้งคณะทำงานชุดใหญ่เพื่อที่จะดูแลในภาพรวมของภาค 7แต่อย่างไรก็ตามท่านผบ.ตร.เนี่ยได้สั่งการท่านพลเอกสุชาติมอบหมายท่านพลเอกสุรเชษฐ์ท่านอำนวยการควบคุมในภาพรวมทั้งหมดอันนี้ท่านได้สั่งการมาหลายประเด็น ทางเราก็จะดำเนินการตามที่ท่านสั่งการมาแต่ในส่วนของภาค 7นี้เราก็จะขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องเพราะคดีหลัก เขาอยู่ที่เรานะครับพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้พื้นที่เกิดเหตุนะครับผมครับหลายท้องที่ซึ่งเกี่ยวเนื่องกันในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 7ครับ
รู้เรื่องครบถ้วนเลยครับแล้ววันนี้ พี่โอได้ประชุมที่ไหนครับพี่
วันนี้ผมเรียกทีมพนักงานสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรภาค 7ประชุมที่ห้องเสสเวชที่สำนักงานตำรวจภูธร 7ทุกจังหวัดนะครับตั้งแต่ผู้การรองผู้การพนักงานสอบสวนหัวหน้าสถานีหรือฝ่ายสืบสวนทั้งสืบภาคสืบจังหวัดสืบโรงพักมาในแท่งสืบสวนสอบก็มาทั้งหมดฮะโดยท่านรองผู้จัดการทั้งสองท่านเข้าร่วมประชุมแล้วก็พนักงานสอบสวนรับผิดชอบหรือเพื่อมีที่รับแจ้งไว้เนี่ยเราจะมาไล่ทุกคดีในวันนี้โดยละเอียดครับผมครับ
แล้ววันนี้ พี่โจ๊กเข้าด้วยไหมครับพี่
ได้ท่านคงได้ท่านน่าจะทราบว่าท่านติดภารกิจสำคัญนะครับแต่ทราบจากทางสตาฟท่านว่าท่านอาจจะมีการเรียกประชุมภาพรวมอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมคงกลับเรียนท่านรองสุเชษฐ์อีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้รู้เรื่องครบถ้วนเลยครับพี่โอครับ
ครับ
กราบขอบคุณพี่โอมากครับเดี๋ยวหลิวส่งทีมไปครับพี่ได้
ครับ
ครับ
thank you รัก thank you ครับครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ